รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
มาเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการที่จะสอนให้คุณเป็นวิดีโอ Creator และเอาไปใช้ในทุกหน้าที่การงานของคุณได้ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตาม
ใช่
คุณทำงานด้านไหนก็ตาม ยังไงก็ตามนะครับวิดีโอเนี่ยจะเป็นสิ่งที่โปรโมตตัวคุณหรือว่าส่งเสริมตัวคุณได้ดีที่มากๆเลย
ใช่ครับ การนำเสนอด้วยวิดีโอทุกวันนี้ใครๆก็อยากจะทำให้มันดี
ครับ
ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละถ่ายเป็นทำเป็นแหละ แต่จะทำให้มันดีเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเราจะสอนให้ครับ
ครับผมบางคนก็ไม่เข้าใจเรื่อง
อ่า
basic เล็กๆน้อยๆวันนี้เราจะมาเสริมให้นะครับเพราะว่าตลอด
อืม ใช่ครับ
หกเจ็ด ตอนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราพูดเรื่องอุปกรณ์
ใช่
ตั้งแต่ตอนแรกๆนะ
ครับ
เราพูดเรื่องอุปกรณ์มาเยอะมากวันนี้นะครับวันนี้ตอนที่แปด
อืม ครับ
จะเริ่มต้นเป็นตอนแรกที่พูดเรื่องของความรู้เรื่องภาพเรื่องทฤษฎี
เราพยายามจะย่อยเรื่องทฤษฎีต่างๆ ที่ดูเหมือนจะยากเนี่ย
ครับผม
จะพยายามจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับเรื่องภาพบางอย่างเนี่ยมันอาจไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดเราก็จะใช้การสาธิตให้ดูครับผม
ใช่ฮะ อ่าครับผมวิดีโอประกอบด้วยภาพและเสียงนะฮะเรานำเสนอทีละเรื่องเลยก็คือเรื่องภาพวันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ
ใช่ครับ อืม ครับ
ความรู้เรื่องภาพนะฮะเบสิกสุดๆของภาพวิดีโอนะครับ
อืม อืม
สิ่งที่คุณผู้ชมต้องรู้คือสองเรื่องครับ
ครับ
คือขนาดภาพและมุมภาพ
อืม
หรือมุมกล้อง
ครับ
นะฮะตอนแรกนี้เอาเรื่องขนาดภาพก่อน
อ่า ซึ่งซึ่งเหมือนจะง่ายนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันจะๆเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างขนาดภาพเป็นแบบไหนภาพใหญ่
อ่า โอ้ <coughs> ใช่
ภาพเล็ก ภาพกลาง หรือภาพใกล้อะไรยังไง เดี๋ยวมาดูเอาเลยครับ
ใช่ครับ ขนาดภาพคือการเปลี่ยนระยะการถ่าย นะฮะเพื่อที่จะสื่อความหมาย
อืม ครับ
ที่เราต้องการให้คุณผู้ชมเห็น
ใช่ครับ
ว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่
ครับผมอ่า
นะฮะ
อ่าฮะ
ขนาดภาพเนี่ยเป็นตัวกำหนดรายละเอียดของภาพเลย
อืม
ว่าจะทำให้เราเข้าใจภาพนั้นมากน้อยแค่ไหนหรือเข้าใจเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหน
อืมใช่
นะฮะ ก็ขนาดภาพเนี่ย ตามหลักการของช่างภาพทั่วไปเขาก็จะเรียกเป็นแบบว่าอะไรนะ
ครับ
long shot
long shot
โอ้ศัพท์ภาษามันเยอะ
ดูเท่เลยนะ
มี long shot มี medium shot
พูด อ่า
มี close up แล้วก็มีแบบว่า
อ่า
long shot นี่มี extra long shot
อ่าครับ
อ่านะฮะคือแบบมีกว้างมากกว้างน้อยอีกนะฮะแต่เอาศัพท์ชาวบ้านเราจะไม่พูดศัพท์เทคนิค
อ่า ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดทำไมมันไม่ได้หล่ออะไร
ครับ น่ะแต่มันดูเท่ขึ้นนะพี่
ไม่รู้จะพูดหล่อไปทำไมนะฮะเอาแบบคนเข้าใจง่ายๆเลย
ครับผม ครับ
ผมเรียกอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
ภาพกว้าง ภาพกลาง ภาพแคบ
มีสามคำ
กว้างกลางแคบ
ง่ายๆเลยนะครับ
สามขนาดพอ
โอเค
อ่ะอันดับแรกจะแนะนำให้รู้จักกับภาพกว้างก่อนนะครับนี่
อ่า นี่คือภาพกว้าง
นี่คือภาพกว้าง
ครับ
นะฮะ ภาพกว้างคือภาพที่เห็นทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
สิ่งที่เรานำเสนออย่างสมมติตอนนี้เราทำรายการอยู่
ใช่ครับ
เรานั่งอยู่ในฉาก
ครับ
ฉากเราใหญ่แค่นี้เราก็จะมีภาพกว้างที่เห็นสุดคือถ้าเลยจากนี้ไปจะเห็นเป็นไม้แล้วเป็นขอบไม้
ครับ เออ เห็นไฟด้วย
แล้วก็เห็นเป็นขอบเวทีแล้วก็เห็นเป็นฉากหลังที่เป็นที่เก็บของ
ใช่ ซึ่งมันจะไม่สวยอ่า
ซึ่งมันจะไม่สวยงาม นะฮะ
เนี่ยกว้างแต่เพียงพอดี
นี่คือภาพกว้าง
ครับผม
ภาพกว้างคือเห็นทุกอย่างที่เราต้องการนำเสนออยู่ในภาพนั้นแล้วสมมุติว่าคนดูที่ยังไม่มีความรู้เรื่องขนาดภาพยังไม่เข้าใจถ่องแท้
ครับ ครับ
เขามีคำถามว่าแล้วคำว่ากว้างเนี่ยมันต้องกว้างแค่ไหนคะ
ก็ เออ กว้างแค่ เอากว้างพอดีพอดีอย่างเงี้ย กว้างอยู่พอดีฉาก
กว้างกว้างเท่าที่คุณอยากให้เขาเห็น
ใช่
อ่า
อ่า
นะฮะคือถามว่ากว้างได้มากแค่ไหนก็ดูในกล้องเลยครับเวลาคุณตั้งกล้องเนี่ย
อืม ครับ
คุณคุณลองถอยกล้องออกไปนะฮะให้ได้ระยะให้มากที่สุดแล้วก็หมุนซูมให้กว้างที่สุด
อืม อืม อืม
แล้วดูว่าสิ่งที่มันเห็นในภาพเนี่ยมันสวยงามหรือยัง
สวย สวยไหม
มันรัดกุมมันรอบคอบพอหรือยัง
ไม่มีอะไรแพลมออกไป ไม่มีคนเดินตัดหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือพอดีพอดีอ่ะ
ถ้า ถ้าขอบขอบมันยังมีส่วนที่คุณไม่ต้องการเห็นอยู่คุณก็เลื่อนขนาดเข้ามา
เข้ามา
นะฮะปรับขนาดเข้ามานะนี่คือภาพกว้าง
ใช่ หรือถ้ากว้างมากๆอย่างมุมโดรน
ครับ
อ่า มุมโดรนที่เวลาเขาบินเนี่ยโอ้โหกว้าง
โอ้ อันนั้นก็โอเพนเลย
นั่น อันนั้นก็กว้าง นั่นคือกว้างเลย
เป็นวิวเลยเป็นวิว
แต่ว่าถ้ากว้างในฐานะของ Creator อย่างที่ท่านผู้ชมกำลังทำเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
ก็คือเห็นพอดีทั้งฉาก
อ่า
เห็นพอดีในสมมติอาจจะเห็นทั้งโต๊ะหรือทั้งฉากอันเนี้ย
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับคุณตั้งใจไว้ว่าจะให้ภาพมันสื่อออกมายังไง
ใช่อันที่สองคือภาพกลางครับอ่ารบกวนตัดกล้องสามครับ
ภาพกลาง ครับผมอ่า
นี่ผมยกตัวอย่างนะตอนแรกภาพนี้จับผมคนเดียว
นี่ อืม
ซึ่งมันก็จะเป็น close up
อืม
แต่นี้ผมเลยขอให้พี่ช่างกล้องเขาเนี่ยปรับขนาดมาเป็นเห็นพี่ออสด้วย
เป็นภาพกลางอ่า
ภาพกว้างภาพกลางคือเห็นเห็นทุกอย่างประมาณอย่างละครึ่งอ่ะ
เออ
อ่าเห็นคนก็เห็นครึ่งตัว
ใช่
นะเห็นโต๊ะก็เห็นแต่เฉพาะบนโต๊ะไม่เห็นขาโต๊ะนะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็นคนนั่งอยู่สองคนก็จะเห็นทั้งสองคนพร้อมกันอย่างเงี้ยเขาเรียก medium two shot
Medium shot ใช่ไหมครับ
อ่า medium shot แล้ว two shot ด้วย two shot คือเห็นสองคน
Two shot อ๋อ เห็นสองคน ถ้ามีสามคนก็
อ่า
three shot ป่ะ
ถ้าถ้าผมนั่งห่างพี่ออสหน่อยคือสมมติผมออกไปเลยอันนี้ไม่ต้องตัดตามผมนะไม่ต้องตัดตามผมเมื่อออกไปเลยนะพี่น็อตขยับมาหน่อย
อ่าไม่ต้องตัดอ่า อ่า อ่า
อันนี้ก็เป็น medium เหมือนกัน
Medium เหมือนกัน แต่ medium one shot
ก็คือเห็นครึ่งตัวพี่ออสแต่เห็นคนเดียวไง
อ๋อ
อ่าใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าครับผม
<coughs> แต่พอผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เป็น medium to shot ได้
อืม อ๋อก็เนี่ยคือจะเห็นองค์ประกอบของภาพโดยรวมด้วย
ภาพขนาดกลางเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นภาพที่สื่อสารมากยิ่งขึ้น
อืมฮึ
คือเริ่มเห็นตัวคนชัดขึ้น
ใช่
เห็นวัตถุที่เราต้องการที่จะโฟกัสในภาพเห็นมากขึ้น
ครับ
คือถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะฮะภาพขนาดกลางคือเห็นผลิตภัณฑ์ครบทั้งตัว
อืม ทั้งหมดอืมฮึ
ถ้าเป็นภาพกว้างเห็น background ด้วย เห็นผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับผม
สมมุติคุณอาจจะขาย
อาหาร
แก้วกาแฟอันหนึ่ง
อ่า
ถ้าคุณจะถ่ายภาพกว้างนะฮะก็คือเห็นทั้งโต๊ะ
ครับ
มีแก้วกาแฟวางอยู่ตรงกลางเล็กๆอ่าเห็นทั้งโต๊ะเห็นฉากหลัง
ทั้งโต๊ะเห็นแก้วกาแฟวางอยู่ ครับผม
พอเป็นขนาดกลางก็คือ crop เข้ามานะฮะ ใกล้เข้ามา จนกระทั่งเห็นแก้วกาแฟ
อืม
พอดีพอดี เห็นทั้งตัว
อืม เห็นทั้งแก้ว
ทั้งแก้วทั้งจานรองเห็นเต็มเต็ม
อืมฮึ ครับ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า medium หรือภาพกลาง
อ๋ออ่าแล้วถ้าอ่าแล้วอีกอ่านี่คือภาพกลาง
อ่านะฮะ ภาพกลางก็จะสื่อสารมากขึ้น
ใช่
เห็นความหมาย เห็น detail เห็นรายละเอียดมากขึ้นแต่ยังไม่มากที่สุด
ใช่ครับ เนี่ยอย่างเห็นท่าทางผมเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดขึ้นเวลาเราคุยกัน
อ่า นี่ฮะนั่งคุยกันเนี่ยเห็นเลย
นะครับ อืมใช่
เราเห็นชัดเจนว่าอันนี้ผม อันนี้พี่ออสนะฮะคือถ้าเป็นภาพกว้างตัดไกลๆอาจจะสับสนว่าใครเป็นใคร
ใช่ครับผม
เพราะว่านั่งมาแล้วอ้วนทั้งคู่
ดีที่แตกต่างกันที่ทรงผมแต่ผมเรากลืนกับฉากไปมองไม่เห็น
โอ้ แต่ฉากหลังสีดำมันไม่เห็นผมแหลมอีก
<laughs> นะครับอ่านี่คือ
นะฮะ อ่ะต่อไป
medium shot
อ่า นี่คือ medium shot นะฮะต่อไปเป็นขนาดภาพที่สาม
อ่า อ่า ครับผม
ก็คือภาพแคบ
อ่านี่แคบเลย
นี่คือภาพแคบ ก็จะเห็นพี่ออสคนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเงี้ยศัพท์ทางการเขาเรียก close up
close up จะเห็นอารมณ์ด้วยนะจะ เห็นสีหน้า
close up นี่จะเห็นรายละเอียดครบทุกอย่างแล้วแบบว่าชัดที่สุดเลย
ใช่
ก็คือคนพูดเห็นสีหน้า เห็นใบหน้า
อืม
เห็นท่าทาง เห็นลักษณะ
อืม
เห็นการสื่อความหมาย
ใช่
ถ้าคุณจะถ่ายสิ่งที่คุณจะทำเนี่ย สมมุติว่าเป็นคลิปวิดีโอ
ครับ
สอนคนอะไรสักอย่าง คุณต้องการจะสื่ออารมณ์ให้คนเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ
คุณก็ต้องเลือกเป็นภาพแคบ
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วใช้ภาพกว้างกับภาพกลางเนี่ยสลับ
อืม
สลับเพื่อที่เพื่อให้การอยู่อย่างนี้ตลอดนานๆเนี่ยก็จะไม่ดี
จะดู จะดูอึดอัด คนดูก็จะดูอึดอัดเพราะว่ามันเต็มจอเกินไป
มันจะมีมุมภาพเดียว
อ๋อเป็นมุมเดียวใช่อืม
อ่านะฮะอันนี้คือภาพแคบถามว่าแคบแค่ไหน
อืม
แคบได้ตั้งแต่ครึ่งอกนี้นะฮะ
อืม
ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ สมมติกล้องลองซูมนิดรบกวนซูมนิดนึงครับ ซูมเข้ามาเรื่อยๆ
ไม่
ซูมมาเรื่อยๆ
ไม่ต้อง
ซูมซูมได้ ซูมได้ซูมได้ซูมอีกนิดนึง
ไม่ต้องมั้งพี่โอ้โหมันจะเห็นหมดเลยนะพี่
ซูมนิด แคบเข้ามาได้ครับได้ครับ ซูมจนเห็นแต่จมูกกับแว่นก็ยังได้เลยแต่เอาแค่นี้พอ
เอา โอ้โห
เดี๋ยวคนดูจะตกใจ
อืมนะครับอืม
นะฮะ แคบมากแคบน้อย
อืม
ก็ถือว่าเป็นภาพแคบเหมือนกัน
ซึ่งเป็นเอ่อลักษณะของภาพแคบเนี่ยมันคือมันจะสื่อถึงอารมณ์ได้หรือจะเห็นรายละเอียดของสินค้า
อ่า ฮะ ครับ
อย่างเช่นสินค้าเนี้ยทำจากตัวไม้อย่างดีมันจะทำให้เห็นลายไม้การที่เห็นลายไม้อย่างเงี้ยมันจะทำให้สินค้าดูมีคุณค่า
อ่า อ่า
เอ่อสินค้าบางอย่างเนี่ยหรือการสื่อสารแบบเนี้ยครับแต่ว่าถ้าอย่างการเอ่อถ่ายรายการอย่างเงี้ยถ้าเรามุมแคบอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยคนดูจะอึดอัดเกินไปอ่า
ครับ อ่ะ อ่ะทีนี้เราจะอธิบายว่า
อืม
คนก็ยังอาจไม่เข้าใจอีก
ครับ
ว่าแล้วทำไมเราต้องมีหลายขนาดภาพ
อื มทำไมทำไมเออใช่
ใช่ไหมฮะ ผมลองผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับถ้าสมมติเราตัดไปกล้องกลางอีกทีหนึ่งเป็นกล้องกว้างนะฮะกล้องกว้าง
อ่า อ่ากล้องกลาง อ่า แล้วเราคุย
ถ้าผมกับพี่ออสนั่งจัดรายการแล้วเป็นภาพขนาดนี้ทั้งรายการ
อ่า ทั้งรายการ
ไม่สนุกเลย
อ่าสมมติว่าเรานั่งนี่แล้วเราคุยเนี่ยบางทีมันจะฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าใครเป็นใครเออ
<laughs> ไม่สนุกเลยนะฮะแล้วสื่อความหมายอะไรก็ไม่ได้
อ่า
ภาพขนาดเดียวไม่สามารถสื่อความหมายได้แต่ภาพหลายๆขนาดสามารถสลับไปสลับมาเพื่อให้เกิดความไม่น่าเบื่อหรือเกิดความต่อเนื่องได้
ใช่ครับ อืม ได้ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้ตัดภาพตามปกติ
อ่า อ่าเนี่ยเห็นไหม
นะเนี่ยพอผมพูดตัดมาที่ผมอ่ะพี่ออสพูด
อ่า แล้วถ้าผมพูดก็ตัดมาที่ผมอ่าใช่ใช่
ก็ตัดมาที่พี่ออสเห็นไหมฮะ ใช่ไหมฮะ แล้วเราพูดพร้อมกันสองคนตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักก็อ่าเห็นไหม
ก็ตัดภาพกลางอ่านี่ไอ้ยนี่กลางเขากลางแบบมีเดียมด้วยนะ
<coughs> นี่เขาก็ครอปเข้ามาอีก
อ่านี่ครับแต่เทคนิคนิดนึงนะครับสำหรับ
เห็นไหมฮะ
Creator ที่อยู่ทางบ้านบางทีอาจจะไม่ได้มีหลายกล้อง
อ้าวบางคนบอกอ้าวแล้ว มีกล้องตัวเดียวแล้วจะมีหลายๆขนาดได้ยังไง
มี อ่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาภาพประกอบที่เป็นคลิปรีวิวของผมให้ดู
ครับ ครับ
อันนั้นก็ถ่ายด้วยกล้องตัวเดียวเหมือนกันกล้องตัวที่ตั้งอยู่เนี่ย
ตัวเดียวแล้วก็ถ่ายทีละครั้งครั้งแรกอาจจะถ่าย
ใช่
ถ่ายเป็นแบบเอ่อเป็น long shot เป็นยาวเป็นภาพกว้าง
คือในระหว่างที่ถ่ายเราต้องคิดไปเลย
เป็นกล้องเดียว อืม
เราคิดไปเลยครับว่าสมมุติเราจะพูดสิบนาที
อืม
เราคิดไปเลยว่าเราจะพูดหนึ่งนาที
อืม
แล้วเราเป็นภาพกว้างก่อน
ครับ
หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนมาเป็นภาพขนาดกลางบ้างภาพขนาดแคบบ้าง
อืม ครับ
สลับกันไปครับถ่ายสลับ
คือเวลาเราถ่าย
ถ่ายถ่ายหยุดหยุดไป
เราถ่ายถ่ายหยุดหยุดก็คือปรับกล้องไปเรื่อยๆปรับกล้อง
ใช่
ขึ้นไปซึ่งแต่ถ้าเราถ้าเราเตรียมแผนไว้ดีอยู่แล้วเราเรียกเขียนเขียนสคริปต์อะนะ
ฮะ
ถ้าเราตั้งใจไว้ดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้การทำงาน smooth ยิ่งขึ้น
ใช่
แต่แรกๆอ่ะต้องลองครับมันจะขลุกขลักบ้างนิดหน่อยเป็นธรรมดา
อ่า
อ่า
พอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับว่า
ครับ
ขนาดภาพเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งสำคัญมากๆในการนำเสนอ
ครับ
วิดีโอของคุณจะน่าเบื่อไม่น่าเบื่ออยู่ที่ว่าคุณเปลี่ยนขนาดภาพด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนขนาดภาพมันก็จะน่าเบื่อ
อืม
คุณแช่ภาพยาวๆมันก็จะน่าเบื่อ
คล้ายๆกับการดู Facebook Live ที่คนไลฟ์จากมือถือ
ใช่ฮะ
แล้วนั่งอยู่เฉยๆ
ครับ
ยาวๆเนี่ยมันมันดูยาวๆถ้าถ้าคนนั้นต้องเก่งมากๆจริงๆอ่ะถึงจะสามารถดึงดูดคนให้ดูช็อตเดียวอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
แล้วดูยาวๆเนี่ยคุณต้องเก่งสุดๆอ่ะถึงจะทำได้ถูกไหม
ใช่ ใช่
อ่าครับ
นะฮะ แล้วก็ยังมีกฎของการวางขนาดภาพ
อืม
มันยังมีกฎอยู่ในภาพนั้นด้วย
แล้วครับยังไงครับ
มีสองเรื่องครับ
ครับ
ก็คือ space กับ headroom
อืม ครับผม
อ่า
เออเป็นยังไง Space กับ Headroom
เอา headroom ก่อนนะ
อ่า Headroom
headroom ก่อนนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะยกเดี๋ยวผมจะลุกขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวตัดภาพกว้างก่อน
อ่าครับผม
เดี๋ยวผมจะลุกขึ้นไปนี่เราต้องบอกกล้องด้วย
เออครับผม
<laughs> นะฮะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะลุกขึ้นไปแล้วผมจะเนี่ยตอนนี้ผมตั้งกล้องอยู่ตรงนี้
ครับผม
ผมจะจับภาพมาที่พี่ออสนะครับแล้วก็จะอธิบายเรื่อง
อืม
headroom
อ่า
headroom คือ ส่วนที่เหลืออยู่บนหัวเราครับ
อ๋อบนหัวนี่ใช่ไหม
จากหัวเราขึ้นไปหาสุดขอบของภาพ
ขอบของภาพใช่ไหม
นะฮะทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เรื่อง
อ่า
headroom
ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมครับลองมาดูภาพที่กล้องของผมนะครับ
อืม
นี่คือภาพขนาดปกติที่ผมถ่ายพี่ออสในแบบปกตินะครับ
ครับผม
อันนี้คือแบบมาตรฐาน
อืม
จะสังเกตว่าเราจะมีช่องว่างเหลือบนเหนือหัวพี่ออสเล็กน้อย
อืมอ่านิดเดียว
นะฮะ ถ้าเราไม่มี headroom มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคอยดูนะครับ
อ่า นะครับ
นี่ฮะถ้าพี่ออสเสมอหัวเลยครับ
อ๋อ
เป็นไงครับ
มันจะดู
อึดอัดไหมฮะ
อึดอัดเกินไป
มันจะอึดอัดนะฮะ
อ่า
นะฮะถ้าถ้าตกลงมาอีกครับอึดอัดไหมฮะ
อ๋อตะวัน
ทรงผมหายครับ
โอ้โหอุตส่าห์ทำผมมาตั้งหลายบาทนะเนี่ย
<laughs> ทรงผมหายนะฮะ
เออเออเห็นแต่ตรงเนี้ยเนาะ
<coughs> ใช่
เออใช่อ่า
อ่าแล้วถ้า headroom มันเยอะเกินไปล่ะ
เป็นยังไงครับ
นี่สมมุติผมถ่ายพี่ออสแล้วเป็นอย่างนี้สมมติคุณตั้งกล้องแล้วคุณถ่ายตัวเองมาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเหลือพื้นที่เหนือหัวคุณเนี่ยครึ่งหนึ่งแบบนี้
เหลือเยอะเกินไปเออมันมันดูไม่สมดุลนะ
อ่า เข้าใจยังเข้าใจคำว่า headroom หรือยังครับ
เออใช่ เฮดลมคือระยะห่างระหว่างหัวกับขอบของภาพ
ใช่
ซึ่งมันต้องพอดีนะ
เขามีสูตรครับ
ฮะมีสูตรด้วยเหรอ
ให้แบ่งสัดส่วน
ครับ
แบ่งสัดส่วนของภาพทั้งหมดเป็นห้าส่วน
อืม ห้าส่วน
ห้าส่วนแล้ว headroom คือเศษหนึ่งส่วนห้าของภาพนั้นครับ
อืม ที่เหลือคือหนึ่งส่วนห้าของภาพ
ใช่ครับ
อืม
นี่ฮะ headroom จะสำคัญมากๆในในช็อตที่เป็นอย่าง close up
อืม
เพราะว่ามันจะเห็นหัวคนชัดเจนใช่ไหมฮะ
อืม
<coughs> เสร็จแล้ว
ครับ
<coughs> ขออภัยครับ <coughs> เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นช็อตที่กว้างกว่านี้เนี่ย headroom ก็ต้องแตกต่างกันออกไป
ครับ อ๋อ
อ่า
อ่าฮะ
อ่ะผมซูมเอาให้ดูนะครับผมซูมเอาให้ดูฟับ
อ่าเอาออกมา อ๋อ
สมมุติพี่ออสออกมาเป็นอันนี้เป็น medium shot
อ่าถูกครับ medium shot
อ่า medium shot ถามว่าเรายังยึดใช้กฎหนึ่งในห้าได้ไหมได้นี่ไงฮะหนึ่งในห้า
เออ อ่าหนึ่งในห้าก็ประมาณนี้
นี่หนึ่งในห้า นะฮะ หนึ่งในห้าจะเอา
อ๋อ
center อยู่ center ได้อย่างนี้นี่ไหมฮะ
อืมอืมฮึ
คือคือแม้แต่กระทั่ง
อ๋อ
medium shot เนี่ยถ้า headroom ไม่เหมาะสมก็อึดอัดเหมือนกันนะดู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 นี่นี่อึดอัดไหม
อ่าลองดูซิ อืมอืมไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
อย่างนี้ได้ไหม
เออ
ไม่ไหวนะ
ใช่ใช่
ไม่ไหวนะอย่างนี้อย่างอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
แต่ อย่างนี้อย่างนี้ก็
ไหวไหม
ไม่ไหวอะเออ
<laughs> ไม่ไหวนะเห็นไหมฮะ
อ่า
คำว่า headroom สำคัญมากบางคนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ย
ครับเดี๋ยวขอ
บางคนตั้งกล้องเนี่ยถ่ายตัวเองขึ้น Facebook นะฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นจอไง
เนี่ย เห็นเห็นตัวเองอย่างเงี้ยแล้วเหลือครึ่งบนไว้เนี่ย ถามว่าคุณอยากจะโชว์เพดานบ้านคุณไปเพื่ออะไร
อ่านั่นสิ เออแต่
<laughs> มันไม่ได้มีประโยชน์เลยแล้วทำให้คนอึดอัดด้วยนั่งดูนะแหมอยากจะเดินไปปรับกล้องมันลงเหลือเกิน
อยากไปกดมันลงมา
บ้านอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไป <laughs> นี้คุณผู้ชมก็จะเข้าใจแล้วนะครับว่า headroom จะใช้เมื่อ medium shot
medium shot กับ close up อ่า
กับ close up เวลาคุณจะตั้งกล้องถ่ายหน้าตัวเองคุณจะนั่งพูดกับคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ headroom สำคัญมากนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณวาง headroom ไม่ถูกต้องเนี่ย คนดูจะค่อยๆหนีคุณไปทีละคนสองคนหายไป
เนี่ยเท่าที่คุณดูเมื่อกี้เนี่ยคุณก็เห็นชัดเลยว่ามันต่างกันเยอะ
ใช่
นะครับแล้วโทษครับนอกจากคำว่า headroom ใช้กับคนแล้วเนี่ย
ครับผม
สิ่งของเนี่ยยังมีคำว่า headroom มันสามารถใช้ได้ด้วยไหมหรือ
ใช้ได้ด้วย
สิ่งของก็คือถ้าเราต้องการสื่อเราก็ต้องเว้นระยะห่าง
เวลาเราถ่าย pack shot เนี่ยเราก็ต้องเหลือด้านบนไว้นิดนึง
ด้านบน อ่า อ๋อ
ด้านล่างเนี่ยเสมอพื้นได้เลยนะ สมมติสมมติวัตถุที่คุณต้องการถ่ายเนี่ยอ่าสมมติสมมติเป็นอย่างนี้
อ่าสมมติอ่าสมมติ อ่า
สมมติเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้นะครับแท็บเล็ตเป็นอย่างนี้อ่า
อ่า อ่า
ถ้าคุณจะถ่ายอ่าพี่ออสถือไว้ก็ได้อ่าพี่ออสถือไว้บนโต๊ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
อ่า อ่าถือไว้โอเค
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ
อันนี้ไม่ต้องสนใจผมถูกไหมอ่าสนใจแท็บเล็ตอย่างเดียว
อ่าคราวนี้คราวนี้สมมุติพี่ออสเป็นขาตั้ง
อ่า
อุปกรณ์เฉยๆนี่ฮะเวลาเราจะถ่าย
ครับ
วัตถุนะฮะ เสมอด้านล่างเนี่ยเราเสมอไว้ครับ
อ่าแต่ได้
เสมอพื้นไว้ได้แต่ด้านบนให้เหลือ
ได้
headroom ไว้นิดนึง
เหลือไว้อืมเหลือไว้นิดหนึ่ง
เพื่อให้เกิดความไม่อึดอัดของภาพเพราะถ้าเราถ่ายแบบนี้ครับมันจะน่าเบื่อมากครับนี่ฮะ
อ๋อ อื
เหลือไว้ทำไมข้างล่างเนี่ย
ม
คนจะโทรมาถามเราทันที
อ่า อ่า
เหลือไว้ทำไม
อ่าแต่แปลว่า
นี่
headroom สรุปง่ายๆก็คือว่า
ครับผม
headroom เนี่ยจะใช้
อ่ะผมผมหยุดภาพอันนี้ไว้ก่อนฟ้า
อ่าจะใช้กับภาพที่เป็นลักษณะของ medium shot
ใช่แล้วครับ
กับตัว close up หรือภาพที่เป็นมุมแคบเนี่ย
ใช่แล้วครับ ครับผม
ก็จะใช้ตัว headroom จำเป็นต้องใช้อ่ะต่อมา
เรื่องต่อมาคือ space อ่า
ครับ
space คืออะไร
อ่า
space คือพื้นที่ด้านข้างนะฮะสมมติถ่าย
ครับผม
close up เนี่ยจับ center หัวผมอยู่ตรงกลาง
อืม
นะฮะมี headroom ที่เหลือพอเหมาะใช่ไหมครับ
อ่าครับ
แล้วหัวผมอยู่ตรงกลางถามว่าอย่างเงี้ยผมขยับไปด้านข้างได้ไหมเหลือ
อืม
space ด้านข้างหน่อยได้ไหม
อืมได้ไหม
ได้นะ
ได้ใช่ไหมครับ
บางทีการตั้งกล้อง center ทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูน่าเบื่อ เราขยับนิดนึงกล้องไม่ต้องขยับนะครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมขยับให้ผมมาทางนี้
อ๋อ อ่า อ่าแล้ว แล้วคุยกับผม
ผมมาทางนี้ ผมมาทางนี้อ่าแล้วผมหันหน้ามองทางนี้นี่เห็นไหม
อ่า อืม
อ่านี่เห็นไหมผมพูดไปอย่างนี้
ก็จะมี อ่า
ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้ไง
บังเอิญฉากมันมี
เนี่ยตรงนี้เป็น space นะนี่คือ space ที่เหลือ
อ่า ครับก็ได้เหมือนกัน
ได้
อ๋อไม่
แต่มีหลักการว่าถ้าจะถ่ายคนแล้วหันหน้าไปทางใดทางหนึ่ง space ต้องอยู่ทางด้านหน้าเขาเท่านั้น
อืม อืม
space อยู่ด้านหลังไม่ได้
ครับอ๋อ
สมมติอย่างนี้อย่างนี้สมมติผมนั่งหันหน้าไปอย่างนี้แล้วผมพูดไปอย่างนี้
มันไม่ใช่เลยนะมันมันเคว้งคว้างมากเลยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะเหลือเหลืออย่างนี้ไม่ได้นะข้างหลัง
อ่า
อย่างนี้ถือว่า
อ๋อ
space แย่
อืม
<laughs> นะฮะ
อ่า
แต่ถ้าแบบว่าเออเนี่ยผมนั่งเถิบมาทางนี้แล้วผมหันมานี่ไง
พอดี
space ได้เลย
เป็นสเปซก็ได้แต่ว่าต้องต้องดูในเรื่องของมุมภาพไอยของตัวหน้าของเราด้วย
ใช่ ใช่เหมือนกับ two shot ครับนะฮะนี่ครับ
อืม ครับผมอ่านี่คือ
two shot จับทั้งคู่เป็น center balance แบบนี้ก็ได้หรือจะ
อืมอืม
two shot ลองกว้างอีกนิดนึงแล้วเว้นข้างใดข้างหนึ่งไว้สิครับ
อ่าลองเอียงผ้าลองเอียงอ่าเออ
เว้นข้างหนึ่งให้เว้นข้างหนึ่งไว้อีกนิดนึงอีกกว้างอีกนิดนึงอ่าสมมติเราจะเอาฉากหลังหรือโลโก้รายการคำว่า
อ่า
Creative
ก็ได้อยู่
ให้ได้อย่างนี้
อ่าผม
นี่ฮะนี่คือการใช้ space หรือว่าการ unbalance
อืมไม่จำเป็นต้องตรงกลางเสมอไป
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อ่า
การที่น้ำหนักถ่วงดุลไม่ไม่สมดุลแล้วมี space ช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับภาพคุณ
อืม ใช่ภาพมันจะไม่ไม่ไม่ทื่อเกินไปนะผมว่า
มันดูมีอะไรขึ้นเห็นไหมเนี่ยนั่งคุยกันสองคนแล้วมี space อยู่ด้านด้านนู้นด้านนู้น
อ่า อ่าแต่ผมต้องหลบต้องหลบไอ
พี่ออสพี่ออสต้องขยับมาทางนี้นิดนึงครับนี่นี่อย่างนี้เป็นไงอ่า
อ่าหลบนิดนึง creator creative พอดีมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เก๋ดีเหมือนกันนะพี่
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
มันทีเนี้ยมัน
เราใช้มุมนี้เลยไหม
มันอยู่ที่คนเข้าใจแล้วว่าคุณเข้าใจว่า
อ่า
space หรือเปล่า ถ้าคุณเข้าใจ
อืม
space คุณจะสามารถสร้างลูกเล่นให้มุมภาพของคุณแบบนี้ได้
อ๋อ
space เป็นส่วนหนึ่งของมุมภาพเป็นส่วนหนึ่งของขนาดภาพแต่หลักๆนะครับถ้าคุณผู้ชมมีความรู้เรื่องของ
อืม ครับ
ขนาดภาพ
อืม
และ headroom และ space
อืม
สามอย่างนี้คุณคุณจะสามารถทำงานของคุณให้มันดูเป็นมืออาชีพดูมีมาตรฐานสูงขึ้นมาได้ละ
ครับ ใช่
งานคุณจะผ่านมาตรฐานระดับหนึ่งละ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้นะครับเอาเรื่องของ ขนาดภาพและก็เรื่องของ headroom และก็ space ไปก่อน
ใช่ครับผม
นะความรู้เรื่องภาพเรามีทั้งหมดสามตอนด้วยกันเดี๋ยวยังมีตอนต่อไปอีกสองตอนนะครับแต่ช่วงท้ายรายการแบบนี้ต้องไปดูสกู๊ปพิเศษของเราก่อนนะครับแค่คลิกชีวิตก็ง่ายเชิญชมครับ
ได้ครับผม
แน่นอนว่าคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้าน หรือไม่มีโน้ตบุ๊กส่วนตัว ย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงการใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะได้ เพราะบางครั้งมีความจำเป็นต้องเข้าถึงข้อมูล พิมพ์เอกสาร หรือพิมพ์รายงานต่างๆ ทำให้เกิดความเสี่ยงจากการใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะได้ เพราะการใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะมีความเสี่ยงสูง เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า คอมพิวเตอร์เครื่องที่เราใช้นั้น มีผู้ที่ไม่หวังดี ติดตั้งโปรแกรมดักรับข้อมูลไว้หรือไม่ มีข้อแนะนำที่ควรทำเพื่อความปลอดภัย เมื่อต้องใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะ ใช้แป้นพิมพ์บนหน้าจอ On Screen Keyboard หากจำเป็นต้องพิมพ์รหัสผ่าน ขอแนะนำให้ใช้แป้นพิมพ์บนหน้าจอ หรือแป้นพิมพ์เสมือนแทนแป้นพิมพ์จริง เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงมาแวร์ประเภท Keylogger ที่สามารถบันทึกการกดแป้นพิมพ์ของเราได้ ลบไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้ หลังจากดาวน์โหลดไฟล์ รูปภาพ หรือเอกสารแนบสำคัญเสร็จสิ้น ไฟล์พวกนี้ยังคงค้างอยู่ในเครื่อง อาจถูกผู้อื่นที่มาใช้คอมพิวเตอร์ต่อนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในทางมิชอบได้ ดังนั้นเมื่อดาวน์โหลดและพิมพ์เอกสารใดๆเสร็จแล้ว ต้องลบไฟล์นั้นทิ้งทันที ลบประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ หลังจากใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะเสร็จแล้ว สิ่งที่ควรทำคือลบประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ และคุกกี้ที่บันทึกไว้ทั้งหมด เนื่องจากมีข้อมูลรายละเอียดการเข้าสู่ระบบ ซึ่งแฮกเกอร์สามารถเรียกดูย้อนหลังได้ ล็อกเอาท์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน หลายคนเมื่อใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะเสร็จแล้ว มักลืมออกจากระบบบัญชีของตัวเอง ดังนั้นควรออกจากระบบทันทีเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว เพื่อไม่ให้ผู้ที่ไม่หวังดี เข้ามาในระบบเพื่อดูข้อมูลส่วนตัวของเรา และอาจสวมรอยขโมยบัญชีของเราได้ เปลี่ยนรหัสผ่านหลังใช้งาน ในกรณีที่ไม่มั่นใจว่าคอมพิวเตอร์สาธารณะที่ใช้งานมีความปลอดภัยเพียงพอหรือเปล่า ควรเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชีที่เพิ่งใช้กับคอมพิวเตอร์สาธารณะนั้นๆทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้าน หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์เสริม การใช้อุปกรณ์เสริม เช่นการเสียบแฟลชไดรฟ์กับคอมพิวเตอร์สาธารณะย่อมมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากอุปกรณ์นั้นอาจติดมาแวร์อยู่ และมาแวร์บางตัวถูกตั้งค่าให้เริ่มทำงานทันทีเมื่อมีการเสียบแฟลชไดรฟ์ โดยมาแวร์จะถูกถ่ายโอนเข้าแฟลชไดรฟ์โดยอัตโนมัติ และบ่อยครั้งผู้ใช้งานมักลืมถอดแฟลชไดรฟ์ออกจากอุปกรณ์หลังใช้งาน อาจทำให้ข้อมูลนั้นรั่วไหลได้ อย่าออกห่างจากคอมพิวเตอร์ขณะกำลังใช้งาน เพราะการออกห่างจากคอมพิวเตอร์สาธารณะ ในขณะที่กำลังล็อกอินอยู่ เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง เพราะไม่แน่ว่าคนที่เข้าคิวรอใช้งานต่อจากเรา อาจฉกฉวยโอกาสตรงนี้ แอบสวมรอยดูข้อมูลของเราได้ ห้ามทำธุรกรรมทางการเงินบนคอมพิวเตอร์สาธารณะเด็ดขาด เพราะคอมพิวเตอร์สาธารณะไม่เหมาะสมสำหรับการทำธุรกรรมทางการเงินใดๆอย่างยิ่ง เพราะไม่แน่ว่าคอมเครื่องนั้นอาจมีมัลแวร์ประเภท Keylogger ที่ติดตั้งอยู่ และอาจมีความเสี่ยงในการโดน phishing เว็บไซต์การเงินได้อีกด้วย ท้ายที่สุด restart ทันทีหลังใช้งานเสร็จ การ restart อุปกรณ์ทำให้การตั้งค่าต่างๆเพื่อความปลอดภัยเริ่มทำงานใหม่ และขั้นตอนนี้จะช่วยลบไฟล์ชั่วคราวที่เก็บไว้ในแรมออกไปได้ด้วย อย่างไรก็ตามการหลีกเลี่ยงการใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะเป็นเรื่องที่ยาก ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย หากเราจำเป็นต้องใช้งาน ควรสร้างอุปนิสัยทำสิ่งข้างต้นอยู่เสมอ และควรเลี่ยงการทำงานที่มีข้อมูลสำคัญ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ มีอะไรส่งข้อความมาหาเราได้นะครับ นี่คือรายการที่ผลิตโดย ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ เราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แวะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็ Facebook Page นะครับ ETV Channel แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังตอนที่ เก้า จะพูดถึงเรื่องทฤษฎีครับ ทฤษฎีของภาพ คราวนี้เป็นทฤษฎีในเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพหรือ composition นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมต่างๆ หรือทฤษฎี เก้า ช่อง ทฤษฎี เก้า ช่องคืออะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องของ composition
composition คือการวางตำแหน่งของภาพหรือวัตถุ
หรือว่า มุมภาพนั่นเอง
มุมภาพ
มุมกล้อง
อ่านะครับ
อ่านะฮะ
อย่างสาวๆ น่าจะรู้จักเรื่องมุมกล้องดี
โอ้โห
อ่า
สาวๆนี่ถ่ายเซลฟี่อะไรเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามุมไหนเขาสวยนี่คนเรามีโปรไฟล์นะฮะ
ใช่ไหม
ตลาดออนไลน์เติบโตอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา เป็นการแสดงให้เห็นว่า ผู้ประกอบการเห็นถึงความสำคัญของช่องทางออนไลน์มากขึ้น การขายสินค้าต่างๆที่มีหน้าร้าน ต้องเพิ่มบริการขายผ่านระบบออนไลน์ควบคู่ไปด้วย หรือบางธุรกิจก็เลือกที่จะไม่มีหน้าร้าน ขายทางออนไลน์อย่างเดียว